ตัวนี้ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่ควายตัวนี้ บ่ บ่บ่รู้ราคาที่ครับ บ่ว่าคือยังเห็นว่ายืนเบิ่งกันคือหูจักอยากหูจักราคาควาย นะครับ
กล้วยบัวขาวกล้วยบัวขาว
อ๋อควายเขาเจ้าก็ลงมานะครับ ควาย มีแต่ชุดใหญ่ๆ ไอ้ ตัวนี้ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวควายงามตัวเนี้ย
ไปบุ
บ่มีบ่มีเจ้าของอยู่
พี่พี่ตัวมีเจ้าของเอาครับ
อ๋อ ครับ ตัวนี้ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สองหมื่นเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดควายงามเนาะ
ส่งส่งทั่วประเทศไทย
ครับอ๋อ
ร้อยโลครับ
ครับ
ง่าย
ครับนี่นะครับเขามาเบิ่งว่านี่ มาเบิ่งควายน้ำกันนะครับตัวมันงามนะครับ ตัวเพิ่นเปิดไว้สองหมื่นเจ็ดไอ้ก็เปิดไว้ซื้อแล้วครับแต่ว่าที่ขายกะคุยกันได้นะครับเรื่องเรื่องเรื่องซื้อเรื่องขายคุยกันได้
มักมักได้ถึงไทยทำหนัง
นะครับ เนี่ย นะควายก็มีแต่ตัวงามนะครับชุดนี้
เขาเป็นพระเอก
ครับ นี่ครับงัวควายกับเขามาซ้ำนี่นะครับ ก็ถือว่า หลายอยู่หรอกครับเพราะว่า เขาก็มาเบิ่งกันนะครับ นี่ปะครับ
เออนี่แม่แต่งตัวถ่ายอยู่ไหม
ครับโอ้ผมก็ลืม
เออลุยเลย
หูบดีปานไหน นะครับ ครับนี่ก็เขามาเบิ่งกันนะครับนี่ไอ้ควายตัวนี้อยู่บ้านใดครับเจ้าของ
บ้านน้องหิงหายครับผม
น้องหินหาย
โพนทองเลยครับ
ครับพลทองเขาเนาะครับนี่นี่ตัวนี้เปิดไว้หลายปานใดครับ
ตัวนี้เปิดสองหมื่นห้าพันครับ
ราคา สองหมื่นห้าพัน ให้เบอร์โทรนะครับ
ไอศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
แปดศูนย์ห้า
แปดศูนย์ห้า
หกสองห้าหก
หกสองห้าหก
พ่อเล็กคนทองครับ
ครับ
สวยๆงามๆครับยาวๆครับ
ครับครับที่เขามาเบิ่งได้เลยนะครับเพราะว่าไอ้ ก็มีควายงามอยู่ครับราคาเบาๆนะครับราคาเบาๆ
เบาๆครับเบาๆสองหมื่นห้าครับ
ครับสองหมื่นห้าราคาเบานานารุ่นนาซื้อครับก็คือเบอร์โทรเพิ่นก็ฝากไว้แล้วนะครับครับผู้ใดเขาเบิ่งแล้วก็เขามาเบิ่ง น้ำกันนะครับเพราะว่า ควายนี่ เป็นควายงามนะครับก็นาซื้อ
ครับผม
นะครับเขามาเบิ่ง
กล้วยงามไม่มีตำหนิเลยครับ
ครับบ่มีตำหนิเลย
ยาวสูงร้อยสามสิบขึ้นครับ
ครับ ครับ ความสูงร้อยสามสิบนะครับ
ครับกล้วยแม่สาว
ครับ อ่าอันนี้เจ้าของเพิ่นนะครับนี่เจ้าของเพิ่น
แม่ครับอีกคมหนึ่งครับเนี่ย
ไปเป็นคมใหญ่นะครับ
คมไง
นี่นะครับเขาเขามาเบิ่งน้ำกันนะครับเพราะว่า ก็มี ควายมีแต่ชุดงามๆนะครับ ก็ เบิ่งกันได้นะครับผู้ใดสนใจ ครับเขามาเบิ่ง ครับอีกชุดหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเบิ่งแนะนำให้เพิ่นก่อนนะครับเพราะว่าเพิ่นกับเพิ่งเขามานะครับพ่อค้าก็ กำลังกับเขามาอยู่นะครับเดี๋ยวนี้ ครับครับครับ
กล้วยบ่เคยเข้าสนามครับกล้วยสดๆเลย
อ๋อควายเป็นควายอยู่
ครับ
มันมันอยู่นอกอยู่นะครับนะบ่เคยขึ้นรถบ่เคยเข้าสนามเนาะ
กล้วยทองแรกครับลูกแรกครับ
อ๋อนี่ควายท้องแรกครับ ตัวนี้ชุดนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
นี่เปิดสี่หมื่น พันครับ
สี่หมื่นหนึ่งพันนะครับ
ครับ
นี่ตัวนี้ก็งามครับ ขณะเทียบแล้วกับตัวละสองหมื่นนี่ก็ถูกเลย
ครับ
นะครับตัวละสองหมื่น ถูกเลย ลูกลูกตัวเมียเด้
ลูกตัวเมียครับ
ลูกตัวเมียเนาะ
ลูกตัวเมีย
ครับลูกตัวเมีย
ลูกแรก
ลูกแรกตัวเมียนะครับนี่ก็เป็นควายที่ว่าบ่ เพิ่นก็บ่บ่ได้ดอกครับบ่บ่เคยเอาเข้าสนามจักเที่ย ครับ
ตื้นตื้นสนามครับ
มันก็ตื่นๆจังหน่อยนะครับก็บ่มีหยังถ้าเฮาไปเลี้ยงก็คือสิเลี้ยงง่ายนะครับควายเนื้อดี นะครับ
อาจารย์ช่องไหนครับ
ไอ้ YouTube ฮีโร่สายบุญครับ
ฮีโร่สายบุญ
ครับ
ครับจะได้ติดตาม
ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า ห้า สาม สอง สาม สี่
ครับผม
ฮีโร่สายบุญนะครับ
อาจารย์ไปวันไหน วันจันทร์น้องปอกเลยเด้อ
น้องพอกที่
กล้วยหลาย
โอ้ครับครับครับเดี๋ยวจะไปน้องพอกครับ
กล้วยหลายกว่านี้ครับ แต่ไทยนะมันมีคนไทยทำ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปวันวัน
ตะกี้มันมีช่องหนึ่งมาไทยวันนี้เขามาไทย ช่องไอ้บ่บอกชื่อหรอก
ครับบ่เป็นหยังครับเขาเจ้าอาจสิสงวนลิขสิทธิ์เขาเจ้า
แมนเขาก็เอาเข้าไปครับไปไปเป็นไปเป็นตัวแทนเลยแบบนี้
ครับ ครับบ่เป็นหยังครับผมมันคือมันทั่วไปนะครับได้ทั่วไป
ครับผม ครับผม
นะครับ คือเขาเขาก็หาไปเรื่อยนะครับบ่เป็นหยัง
ครับเบอร์ที่บอกว่าหันแล้วครับ
ครับครับครับผมก็จะเบิ่งในอันนี้เลย เดี๋ยวมื้อมื้อวันจันทร์ติ
วันจันทร์
ครับ
มือวันจันทร์กับอังคารมือนี้วันพุธ
เพราะว่า ทางออกเมื่อยเนาะ
อ่าทางของมือไปไทย
ทางออกเมื่อยเคยไปอยู่เคยไปอยู่เที่ยนึง
เพราะว่าไอ้พวกไอ้ พวกนายห้อยเขาต้องการให้ให้ไปไทยถ้ำอยู่เดี๋ยวนี้
ครับครับครับ
มันมีช่องหนึ่งไทยแหละเขาเขาบ่ไทยเขา เขามีปัญหากันกับหลายอย่างอยู่ดอกเขาเลยบ่ไทย พวกผมก็เลยเป็นเสียโอกาสไปเลย
โอ้ครับครับผมยังนี่เขาไอ้
ครับ
ลงให้ก็คือบ่ได้ว่าอีหยังดอกเพราะเขาก็ต้องเฮ็ดนำตาม
ตามหน้าที่เขา
ข้อกติกาหน้าที่เฮานะครับเฮ็ดไปนะครับก็เบิ่งกันไปเรื่อยนะครับนะครับนี่ก็อันนี้เป็นนายฮ้อยนะครับ นายฮ้อยหมดทุกคนนะครับ อันนี้ก็นายฮ้อยเพิ่นก็เข้ามาเพื่อว่า นำสินค้าเข้ามานะครับคืองัวควายเฮานี่ล่ะ นะครับผู้ใดมีควายก็เอามามามีงัวก็เอาเข้ามานะครับมาเบิ่งกันนะครับสนามนี้ก็สนามใหญ่อยู่ด้วยครับเข้ามาเบิ่งเลย บ่แม่นสนามน้อยนะครับสนามใหญ่ แล้วก็ เดี๋ยวแลช่วงเดี๋ยวนี้ก็เป็นช่วงเช้าอยู่ครับงัวควายก็อยู่พระท่านเขาเต็ม นะครับจักหน่อยก็คงสิเข้ามาเต็มนะครับพี่น้องก็เข้ามาเบิ่งได้นะครับช่องนี้ ของฮีโร่สายบุญนะครับ เบิ่งได้เลยนะครับ ครับแต่ควายงามนะครับ ชุดนี้ชุดนี้ตั้งเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดสามหาครับพ่อ
อันนี้เปิดสามห้านะครับเนี่ย
เบาๆครับ
เบาๆโอ้แม่ใหญ่เศร้าเอ็ดเนาะครับ
แม่นั่นเศร้าเอ็ดครับ ครับ
ก็ ก็ราคาเบาอยู่ครับ เขามาเบิ่งได้เลย
ต่อรองเลยครับ
อ่านี่มีการต่อรองได้นะครับ ของดีของงามนะครับ ลูกมันก็งามนะครับ ก็มาเบิ่งเอา นะครับผู้ใดเขาเห็นช่องแล้วก็เขามาเบิ่งแล้วติดตามเลยนะครับ ไอ้ตลาดนัดโพนทองนะครับ โพนทองร้อยเอ็ดเท่านี้ล่ะบนโพนทองทางอื่นนะครับโพนทองร้อยเอ็ดเท่านี้ล่ะ นะครับ ตลาดนี้ครับ ตลาดใหญ่อยู่ครับ เขามาเบิ่งกัน ครับขอบคุณนะครับที่เขามาเบิ่งของไอ้ช่องฮีโร่สายบุญนะครับก็ติดตามใครอยากได้งัวอยากได้ควายก็เขามาเบิ่งได้ครับ ช่อง ฮีโร่สายบุญของอำเภอโพนทองนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ